สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆฮะ
ยังอยู่กันที่ญี่ปุ่นครับผม
ครับผมเรายังอยู่ที่ญี่ปุ่นฮะแล้วก็ตอนนี้ฮะเรากำลังทำเรื่องรับรถอยู่นะครับ เพื่อจะออกไปเที่ยวข้างนอกกันแน่นอนฮะ
วันนี้จะพาไปดูภูเขาไฟฟูจิ
อ่ะนะครับผม
นะแล้วเราก็ต้องมาเช่ารถ
ครับ
ซึ่งที่นี่เราก็คือที่
Toyota Rent a Car นะครับ คือมันมีหลากหลายแบรนด์นะครับผมมีนิปปอนมีไฮส์มีอะไรเยอะแยะนะครับผมแต่
อืม ครับ
Toyota Rent a Car ง่ายสุดเนาะเพราะว่ามันมีภาษาไทย
อ่า
นะครับผม
จองมาจากเมืองไทยเลย แต่สิ่งที่ต้องเตรียมตัวก็คือจองมาก่อนวางแผนมาก่อนล่วงหน้าด้วย
ใช่ Booking มี Booking Number แล้วก็มีพาสปอร์ต
ว่าเราจะไป ว่าเราจะไปที่ไหนวางแผนเอาไว้ แล้วก็เลือกดูรถว่าจะใช้รถในรูปแบบไหนนะ
ใช่ ใช่ แล้วก็มีพาสปอร์ตกับเนี่ยใบขับขี่
ใบขับขี่สากล
นี่
อืม
สองอย่างนี้นะครับผมใบขับขี่สากลนี่ต้องต้องต้องเป็นของปีนะ
อ่า แต่ต้องย้ำว่าต้องเป็นใบขับขี่
หนึ่งเก้าสี่เก้านะอืม
ปีต่อปีนะ ไม่ใช่ต่อเป็น
ห้าปีไม่ได้ห้าปีไม่ได้นะครับผม
ห้าปีไม่ได้นะ โดยเฉพาะในญี่ปุ่นต้องเป็นปีต่อปีเท่านั้นนะครับอืม
ครับ ครับผมอ่า ตอนนี้รถเรามาด้านหลังแล้วไป
พร้อมแล้วเป็น Toyota Touring
ไปโอ้โห
นะ
สวยนะฮะไปเดี๋ยวเช็ครถไปก่อนฮะ
ครับ
ก่อนจะไปญี่ปุ่นครับเพื่อนๆฮะเราก็ต้องมาทำการจองรถก่อนนะฮะเพราะว่าเราจะมีทริปที่จะออกไปเที่ยวที่คาวากุชิโกะกันนะฮะจองรถขับที่ญี่ปุ่นง่ายๆฮะอย่างที่ผมบอกก็เราแค่มีใบขับขี่สากลเนาะ <laughs> พาสปอร์ตแค่นั้นเองหลายคนกังวลว่าเราจะเช่ากันรู้เรื่องไหมภาษาอังกฤษฉันก็ไม่ได้ไม่ไม่ต้องกังวลฮะเพราะว่าตัวที่เราใช้เนี่ยเราเลือกใช้เป็น Toyota Rent a Car นะครับ Toyota Rent a Car มีภาษาไทยนะครับเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยกดเข้าไปปึ๊บนี่ง่ายๆฮะนี่ก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้ถูกไหมพอเข้ามาอยู่อยู่หน้านี้ปุ๊บเพื่อนๆก็จะ search เอาสมมุติเราจะอย่างที่ผมไปผมจะไปที่อูเอโนะไปรับรถที่นี่และคือรถที่นี่สาขานี้กดค้นหาครับ เพราะว่าสาขานี้จะอยู่ใกล้สถานีรถไฟแล้วก็ใกล้ที่พักที่พวกผมนอนกันนะครับผมแล้วก็นี่เลือกไปที่สาขานี้ปึ้ง เปิดแปดโมงนะครับปิดสองทุ่มเพราะฉะนั้นต้องคืนก่อนสองทุ่มนะครับผมเพราะน้ำมันเต็มถังนะเพราะว่าเขาจะเติมมาให้เต็มถังนะครับผมแล้วก็น้ำมันนี่เราต้องเติมกลับให้เขาเต็มถังนะครับคือเลือกวันไหน คืนวันไหนแปดคืนแปดหรือเปล่านี่อันนี้ทำให้ดูก่อนนะครับเพื่อนๆแปดคืนแปดนะครับอุปกรณ์เสริมแบบประเภทรถนะครับกดเข้าไปก็จะมีอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับระบบเกียร์จะเอาอยากได้เป็นเกียร์อัตโนมัติหรือธรรมดานะครับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อหรือสองล้อนะครับถ้าเราขับในเมืองไม่มีหิมะอะไรอย่างเงี้ยสองล้อก็พอแล้วนะครับระบบรถก็เอาเลือกเป็นไฮบริดจะได้ประหยัดน้ำมันนะถ้ามีเด็กจำเป็นต้องมี car seat เอ่อ baby seat นะครับต้องมีต้องต้องซื้อนะห้าร้อยห้าสิบเยนเนี่ยเขาเขียนไว้อยู่นะครับผม ถ้าขับบนหิมะก็จะต้องใส่ยางยาง snow tire นะครับผม นะแล้วก็มาถึงที่เลือกประเภทรถยนต์นะครับนี่ประเภทนี้ก็อย่างที่เราเลือกไปเนี่ยจะเป็นรถมาตรมาตรฐาน ไซส์นี้เป็น touring พอเราคลิกเข้าไปเนี่ยมันปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเนี่ยเราเลือกรถอะไรเนี่ยนี่มีมีเซียนต้าใหม่ด้วยนะมีอะไรอย่างเงี้ยให้เลือกนะครับพอเราเลือกนี่เขาจะบอกว่าเต็มหรือไม่เต็มก็มีบอกบอกนะส่วนมากจะเต็มนะเราต้องจองเร็วหน่อยคราวนี้พอจองเสร็จเรียบร้อยเนี่ย อี ที ซี card ก็สำคัญแล้วก็บวก add-on เข้าไปเลยแล้วพอเราจองเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะ เข้ามาอยู่ที่อีเมลของเราเขาก็จะส่งอีเมลเข้ามาไม่ต้องจ่ายเงินมัดจำเลยนะครับเราไม่ต้องจ่ายเงินมัดจำเลยเราก็แค่ บอกว่าเราจะ book ไปวันนี้ วันนี้คืนวันนี้หมายเลขการจองเนี้ยเราต้องใช้เวลาเราไปรับรถนะครับนี่มีชื่อผมอยู่นะหมายเลขการจองนี้บอกหมายเลขการจองเข้าไปหรือให้เขาดูก็ได้นะครับผมแล้วก็พร้อมยื่นกับยื่นพาสปอร์ตนะครับแล้วก็ใบขับขี่สากลนะครับให้เขานี่เวลาบอกระบุทุกอย่างนะฮะเช่าหมดทุกอย่างนะครับ นี่บอกทุกอย่างตรงนี้แค่นี้เองเรียบร้อย อ่ะเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับขั้นตอนการ รับรถนะครับผมตอนนี้เราเราได้รถมาแล้วนะครับผมแล้วเขาก็เสียบบัตร อี ที ซี ให้ตรงนี้มันมีกล่องอยู่ตรงนี้นะฮะเสียบบัตร อี ที ซี ปุ๊บเราก็วิ่งผ่านทางด่วนช่อง อี ที ซี เหมือน Easy Pass บ้านเราแหละวิ่งผ่านได้เลยแล้วมาคิดตังค์อีกทีตอนกลับ นะเดี๋ยวก็ต้องมาจ่ายตังค่าทางด่วนเขาตอนกลับ นะครับผมแล้วก็ทุกอย่างเขาเซตเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ จี พี เอส เป็นภาษาอังกฤษเนาะเมื่อกี้น้องคนเมื่อกี้เขาเซตให้เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้เป็นเครื่องยนต์ ไฮบริดเนาะวิ่ง อี วี ได้ด้วยนะครับ นะมี อี วี ได้ด้วยนะครับผมมาเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราขอตั้ง จี พี เอส นะใช้ง่ายๆนะก็ใส่ชื่อหรือใส่ destination นะครับแล้วก็เนี่ยใส่ใส่ทุกอย่างแล้วก็เดี๋ยวเราไปกันนะครับผมไป งงฮะ ขึ้นทางด่วนในโตเกียวเนาะ
อืม
ก็ ทางเขาจะเยอะคือถ้าเราชินมันคงไม่มันคงไม่ยากแต่ตอนเนี้ย เรายังไม่ชินแล้วไอ้ไอ้ไอ้หน้าจอ
ปัญหาก็คือไอ้ตัวจี
ตรงนี้มันมันยาก
พี เอส มันเนี่ยพยายามปรับแล้ว
ใช่
ก็ใช้งานยากปรับแล้วเป็นภาษาญี่ปุ่นกลับเป็นภาษาอังกฤษได้แล้ว
เออ
แต่พอที่จะเอ่อเลือกพยัญชนะเลือก
destination เลือกไม่ได้เออ
พยัญชนะออกมาอะไรอย่างเงี้ยมันเลือกไม่ได้มันปรับไม่ได้ก็เลยสุดท้ายอ่ะ
เลือกไม่ได้ เออ ใช้ Google Map ได้
ที่พึ่งสุดท้าย Google Map
ดีที่สุดเพื่อนๆ
ดีที่สุดในโลก confirm เลยไปมาทุกทวีปแล้ว
คือ
Google Map ดีสุด
คือถ้าเขาเรียกอะไรถ้าเขาบอกว่าให้มีมีใช้ จี พี เอส ไหมก็ติ๊กไปไปงั้นแหละไม่ได้ใช้ใช้ไม่ได้เพื่อนๆเพราะมันโอ้โหดูดินะยากเหลือเกิน
อืม
Google Map ง่ายกว่านะครับ
เส้นทางของเราต้องไปเนี่ยประมาณร้อยไม่เกินร้อยสิบกิโลเมตรนะฮะแต่ว่าโอ้โห
ประมาณนี้
ในแมปบอกว่าไปตั้งสองชั่วโมงครึ่ง
ไม่เขาคำนวณจากระยะความเร็วที่ให้วิ่งหรือเปล่า
น่าจะความเร็วเฉลี่ยทั้งหมดนั่นแหละจริงๆแล้วร้อยโลนี่นั่นแหละยังไม่ถึงพัทยาเลยแต่ว่า
รถรถค่อนข้างเยอะ
ปัญหาก็คือการวิ่งในเมืองเนี่ยแหละครับ
ในเมือง เนี่ยดูดิ แล้วมันก็
มันจะช้าๆหน่อยช่วงนี้เดี๋ยวถ้าพ้นพ้นเส้นทางในตัวเมืองไปแล้วก็จะเร็วขึ้นแล้วล่ะ
คือ ใช่คือรถรถบ้านเขาอ่ะที่มันเป็นสีแดงมันไม่ได้แดงมันไม่ได้ติดนะเพื่อน
อืม
มันแดงแบบนี้
แดงแบบชะลอ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยมันวิ่งไหลไปเรื่อยๆแบบเนี้ยเพื่อนๆนะ
อ่า
ถ้ามันติดมันคือคือมันจะแดงเข้มเลยมันจะติดแบบติดแงกเลยตอนตอนตอนเย็นขากลับเราได้ได้จะน่าจะได้เห็นรถติด
แต่ที่มันน่าตื่นเต้นอย่างหนึ่งคือแล้วว่าเราเห็นรถแปลกๆเยอะแล้วอย่างคันนี้จี๊ปคันนี้เนี่ยโอ้
คือ อ๋อเนี่ยเขาเป็นคาราวานมา
มีหลายคันเลยนะ
ใช่
แล้วก็เตรียมไปแคมปิ้งอ่ะ
แล้วถนนทางด่วนคนเล็กมากเลยเพื่อนเอ้ย ผมก็ไม่ค่อยกล้า มุดซ้ายมุดขวาด้วยผมกลัวมุดซ้ายปุ๊บไปเจอทางลงลงไปซะงั้นซวยอีกนะฮะ
ยิ่งชอบวู่วามอยู่ด้วย
เออเมื่อกี้ก็งงง
เรื่องหลงนี่ขอให้บอกเลย
ถูกต้องครับเมื่อกี้ก็งงงงง
ขนาดมีแมปเปิดให้ดูยังจะเลี้ยวออกอีกทางเลย
เออต้องตั้งสตินิดนึง
โอ้โห แหมคนเรา
เออ
ก็เดี๋ยวคงต้องใช้เวลาจากตรงนี้สักพักนึงแต่ว่าเนี่ยเรื่องของเส้นทางอะไรต่างๆก็ถือว่า
ครับ ครับ
ในญี่ปุ่นเนี่ยขับไม่ยาก
อืม
แล้วเส้นจราจรมันบอกชัดเจนนะครับเรื่องของป้ายบอกทางอะไรต่างๆชัดมาก
อ่านป้ายอ่านป้ายให้ทัน
ป้ายเขาจะมีเป็นภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นด้วยแต่เวลาที่จะมาขับรถใน ต่างเมืองกันอย่างเงี้ยให้พยายามดูที่ เส้นทางสายหลักว่าเขาเป็นเส้นอะไรเป็น เขาคือในเส้นถนนเนี่ยเขาก็จะมีเส้นทางก็จะบอกว่าอันนี้เป็น ถนนสายอะไรให้ตามเส้นทางนั้นไปหลักๆอ่าแล้วก็ดูแมปไปด้วยแล้วก็อย่าใช้ความเร็วสูง
ใช่ใช่ ก็
เดี๋ยวหลง
แม่หกสิบ
เขามีหกสิบการจำกัดความเร็วกันเอาไว้บนทาง
ใช่ แต่ตอนนี้วิ่งได้ไม่ถึงยี่สิบ
ทางด่วน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอพ้นช่วงในเมืองปุ๊บเดี๋ยวเราทำความเร็วได้เดี๋ยวพาไปดู
รถติด นะฮะ เดี๋ยว ได้เดี๋ยวเราไปเที่ยว rest area กันก่อน <laughs> ชอบชอบชอบ
อ่าหาจุดพักรถเพราะว่าหิวข้าวแล้วตอนนี้
อยากกินข้าวนะเออ
เออไปครับ
มาครับ
เอาละครับมาถึงจุดพักรถซึ่งเป็นการเดินทางที่สาหัสพูดเลย
ไม่เมื่อกี้มันเลยพอดีมันเป็นวันเสาร์มันวันเสาร์แล้วส่วนมากคนญี่ปุ่นนะครับผมวันเสาร์เขาจะออกมาเดินทางท่องเที่ยวกัน
อ่า
ออกมาคาวากุจิโกะมันจะมีจุดจุดที่จอดรถแล้วก็
อืม
ตั้งแคมป์ชมวิวฟูจิได้แล้วก็เลยเป็นที่นิยมของชาวญี่ปุ่นแล้วคราวนี้พอวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนในเมืองออกนอกเมือง
อ่า ออกนอกเมืองแล้วทุกคันทำตามกฎระเบียบเป๊ะ
ใช่แล้ว หกสิบแปดสิบครับกับที่ญี่ปุ่น
หกสิบก็หกสิบแปดสิบก็แปดสิบ
ใช่ฮะก็
มันก็เลยวิ่งช้าตามกันไปเรื่อยๆเลยใช้เวลานานมาก
ด้วยความ ใช่ด้วยความที่ถนนเขาเล็กนะฮะแล้วก็จะวิ่งตามกันไปเรื่อยๆเนาะความเร็วก็ประมาณนั้นนะฮะ
อืม เออ ไม่แปลกหรอกเขาอะแต่เราอะแปลกเพราะอยู่บ้านเราขับเร็ว
ใช่ ใช่ คือตอนแรกกะว่าจะแวะที่ rest area ตรงนู้นโหแวะไม่ได้จริงๆครับ
อ่า โหย
สองโล
รถติดเป็นกิโลอ่ะโอ้ไม่ไหว
รถติด นะสามสี่จุดแต่ตรงนั้นนะแวะไม่ได้เลยเลยต้องแยกออกมาทางนี้อย่างที่ผมบอกไป
โชคดีตรงนี้มันออกมาเส้นทางที่แบบรถไม่เยอะละ
เส้นเส้นที่จะไปคาวากุชิโกะเนี่ยเออเมื่อกี้เมื่อกี้มันเป็นเส้น
อ่า
main ที่จะไปนาโกย่ารถเลยเยอะเยอะหน่อยแล้วก็ออกมา
แล้วตรงเนี้ย ตรงเนี้ยรถเริ่มมาเยอะแล้วแล้วนู่นดูคันนู้นมีเรือแคนูมาด้วยแล้วก็มีติดแล็กใส่
ไป มาพร้อมแคมปิ้งแล้ว
อุปกรณ์เตรียมแคมปิ้งกันเต็มไปหมดเลย
ใช่
แต่มันทำให้เราเห็นอย่างหนึ่ง
ครับ
คนญี่ปุ่นเนี่ยทำไมเขาถึงชอบใช้รถเล็ก ใช้รถทรงกล่องเครื่องยนต์เล็กๆเพราะเขาใช้กันแค่นี้
อ่า เขาขับได้แค่นั้นอ่ะ
แล้วเขาขับความเร็วกันแค่นี้
ใช่
แต่เขาต้องการแค่ห้องพื้นที่ห้องโดยสาร
ใช
เพราะฉะนั้นรถแล้วถนนเขาดี
่
เขาใช้รถเล็กวิ่งอ่ะ
สบาย
มันไม่สะเทือนมันโอเค
ใช่
ถ้าไปใช้บ้านเราช่วงล่างพังหมดนะ
ใช่ เหลือเหลืออีกสิบเจ็ดโลเพื่อนๆ
ไม่ไกลละ ไม่ไกลละอีกนิดนึง
ไปเจอกัน ที่ฟูจิเราจะพาเพื่อนไปดูฟูจิเห็นเปล่าวะเห็นดิฮะ
เห็นเด้ ไป
เดินทางมาถึงแล้วครับเพื่อนๆอันนี้คือคาวากุจิโกะนะมันเป็นจุดจอดรถอีกหนึ่งจุดนะที่ได้รับความนิยมนะตอนนี้นะครับผมแต่วันนี้เราต้องมีใครดวงซวยเพื่อนๆฮะเพราะว่า
ถึงแล้วครับ สำเร็จแล้ว ต้องสักคนแหละ
ดูดิ
ดันมีเมฆอยู่บนยอดข้างหลังนั้นที่เห็นนั่นคือภูเขาไฟฟูจินะ
ฟูจินะอยู่ข้างหลัง เออ
แล้วก็มีเมฆอยู่ข้างบน
เมฆเยอะนะครับวันนี้นะครับก็เราได้เห็นแค่นี้ละ
ตรงนี้ก็เป็นเป็นทะเลสาบ
ทะเลสาบคาวากุจิโกะนะครับผม
ฮะซึ่งซึ่งจริงแล้วเนี่ย ถ้าใครมานะ เส้นทางเนี่ย เขาจะตีอ้อม ทะเลสาบเนี่ยมาถึงจุดนี้เลย
ได้
ซึ่งในละแวกเส้นทางที่มาเนี่ยจะมีทั้งโรงแรมมีร้านอาหาร แล้วก็มีจุดจอดรถแต่ว่าจุดที่เรามาตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่แบบ popular ที่สุดเพราะว่ามันจะเห็นมุมตรงเนี้ยโล่งที่สุด
ใช่ อืม ใช่ ช่วงช่วงช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฤดูกาลท่องเที่ยวเขาอะนะเพราะว่าใบไม้เปลี่ยนสีด้วยแล้วก็ฝนค่อนข้างที่จะห่างแล้วไม่ค่อยมีแล้วแต่วันนี้เรา
อ่า อืม ใช่
เจอเมฆฮะ
แม่เมื่อวานยังใสกว่านี้นะโอ้โห
เยอะ เมื่อวานยังใสเลยเมื่อวานเห็นเพื่อนมายังเห็นอยู่นะฮะก็ ประมาณนี้ครับกับคาวากุจิโกะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อที่อื่นๆในเมืองนี้กันดีกว่าครับไปครับ
อืม หิวแล้วล่ะ
ตอนนี้นะเรามานั่งชิวๆกันอยู่ที่หน้าสถานีข้างๆสถานีนะฮะคาวากุจิโกะ
อืม
station นะครับที่เป็น
เป็นสถานีรถไฟเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่ใครมาที่นี่ก็ต้องมา
ใช่ ใช่
เราก็จะไปนู่นไปลอสันกัน
ใช่ลอสันยอดฮิต
ถามว่าไปไปทำอะไรกันที่ลอลอสัน
อ่าเขามันพอดีมันมี เมาส์ฟูจิอยู่ข้างหลัง
<laughs>
<laughs> แต่วันนี้ฮะพอดีเราโชคไม่ดี
วันนี้ไม่เป็นใจเออ
นะฮะเพราะว่ามันเมฆเยอะเหลือเกินนะฮะตอนนี้ก็บังไปครึ่งเขาแล้ว
ใช่ แต่ก็ยังดีนะ
คือตอนนี้มองไม่เห็น
ตรงจุดที่ริมทะเลสาบเรายังพอได้เห็นอยู่บ้างแต่เนี่ยแหละ
นิดหนึ่ง
มันคือชีวิตการเดินทางเป็นอย่างนี้
ก็คือเราดวงไม่ดีฮะ
มันไม่มีอะไรแบบ perfect ทุกอย่างหรอกนะ ได้เรียนรู้กันไปเวลาเราเดินทางกัน
เขาถึงบอกไงว่ามาครั้งแรก ไม่เจอต้องมาจนกว่าจะเจอนะครับผมนะ
มัน มันต้องมาซ้ำ <laughs> ใครจะออกงบให้มาอีกวะ
นะตอนนี้เราไม่เห็นฟูจิเราก็เลยมานั่งชิลเล่นเล่นกันก่อนก่อนที่เราจะขับรถกลับไปที่โตเกียว
อืม อ่า
แล้วก็ไปเติมน้ำมันแล้วก็คืนรถกันเดี๋ยวมาดูขั้นตอนว่าเราทำกันยังไงนะครับ
แต่ จากที่ขับกันมาเนี่ย ต้องยอมรับเลยว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขามีวินัยในเรื่องของการขับรถนะ
เออ
ถึงแม้ว่าโอเคเขาจะขับกันช้าจะเหนื่อยแต่แบบ เวลาเห็นไฟแดงเวลาเห็นทางม้าลายเขาจะเว้นให้หมด
เออ เออ
หรือแม้แต่ไม่มีไม่มีไฟเขียวไฟแดง
ถูก
แต่มีทางม้าลายอยู่
เขาจะจอดครับ
ถ้าเห็นคนมายืนปุ๊บเขาจะจอดให้ก่อนเลย
อืม ถูกต้อง
คืออันนี้ถือว่าเป็นมารยาทที่ดีนะ
ไม่มีเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด
ไม่มีนะ ไม่มีที่นี่ไม่มี
ไม่มี จอดนะครับรอสัญญาณไฟอย่างเดียวนะครับผมนะอย่าเผลอนะตำรวจมาทันทีเนาะขับปาด
เออ เออ
ปาดซ้ายขวาซ้ายขวาตำรวจเขาดักอยู่รอบนะเขามีกล้องรอบไปหมดเลยเนาะ
แล้วก็ที่สำคัญหลาย ๆ ที่นะที่มาเนี่ยให้ทุกคนเตรียมไว้เลย เตรียมแบงค์ย่อยไว้เลย เพราะว่าที่จอดรถหลายที่เสียเงินหมดนะ
อ่า
จะหาน้อยมากที่ได้เป็นที่จอดแบบจอดฟรีอ่ะ
ถ้าในโตเกียวนะแต่ต่างจังหวัดก็จะมีจอดฟรีบ้างเสียเงินบ้างสลับกันไป
อืมอืม
นะครับแต่ก็ถูกกว่าในโตเกียวเนี่ยในเมืองนะฮะ
ใช่ใช่
ก็ทางด่วนโอเค
อืม
สบายนะครับเพราะว่าเรามี อี ที ซี นะครับเดี๋ยวเราไปดูค่าเสียหายกันด้วยว่ามาคาวากุจิโกะไปไปและกลับเนี่ย
อ่า ไปกลับเป็นเงินเท่าไหร่
ทางด่วนโดนไปเท่าไหร่
แล้วเราเติมอ่าค่าน้ำมันจะเป็นเท่าไหร่
โอเค
อ่าเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกทีหนึ่ง
ได้ ได้เลยเจอที่ปั๊มนู่นเลยไปครับ
ครับ
เรียบร้อยฮะเติมเรียบร้อยแล้วก็พอดีมันมีแต่ภาษาญี่ปุ่นก็เลยให้เขามาช่วยหน่อยนะฮะก็เติมเองเนาะใส่ใช้เงินสดนะครับเติมไปมา พันสามร้อยสามสิบห้าเยนนะครับผมเพราะมันเป็นไฮบริดประหยัดนะครับผมแล้วก็เอา receipt เนี่ยไปสแกน คิว อาร์ ตรงนี้เพื่อรับเงินทอนนะแค่นี้นะครับผมเติมเองเนาะมีมีทั้งเติมเองมีทั้ง เขาเติมให้แหละนะครับส่วนมากเขาจะมีคนมาช่วยช่วยเรานี่แหละไปต่อครับไปขึ้นรถครับผม
อ่ะจบแล้ว
ถึงแล้วครับ
วันนี้
นี่มีกี่โมงเองนะนี่นี่นี่
นี่มันเพิ่งจะหกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งเองแต่วันนี้มันมืดเร็วนะครับมันมืดเร็ว
วันนี้ ห้าโมงฟ้ามืดแล้ว
ใช่ใช่
โอ้ที่ญี่ปุ่นช่วงนี้มืดเร็วมาก
แต่เมื่อกี้สาหัสสากันเหมือนกันนะเข้าเข้าเมืองโอ้โหรถติดกันนำครับ
คือ ขับออกต่างจังหวัดยังไม่เท่าไหร่ไอ้เรื่องรถติดเรื่องอะไรก็ก็ก็ส่วนหนึ่งแต่พอขับเข้าเมืองอ่ะมันโหดกว่าอีกนะเขาขับนี่เป็นเนดูแมปไปด้วย
อ่า โหดหนักเลย
แต่มันก็ต้องระวังที่ว่า แต่ละเส้นทางเนี่ยมันมีมันมีทางข้ามเป็นทางม้าลายแล้วมีเป็นไฟเขียวไฟแดงสำหรับทางม้าลายโดยเฉพาะด้วย
ใช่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  ใช่
ซึ่งบางทีมันมันพอพอเขียวปุ๊บตัดเหลืองแล้วแดงเลยอะไรเงี้ยแป๊บเดียวมันกลายว่าเราอยู่ในเมืองขับในเมืองแล้วต้องแบบระวังมากขึ้น
ตัดเลยใช่ เรา เราต้องแบบตื่นตื่นตัวตลอดเวลานะเพื่อนๆนะก็อย่าอย่าเมออย่าเมอ
เออ ผมว่านะ
อืม
ขับในย่างกุ้งอ่ะว่าระวังแล้วนะแต่อันนี้ระวังกว่าเพราะว่า
นี่ระวังกว่า เพราะว่าเพราะว่า
โอ้โหเขาให้ความสำคัญกับคนมาก
ต้อง กับคนข้ามใช่
คนเดินถนนเยอะมาก
นะแล้วก็ค่าทางด่วนนะไปกลับเมื่อกี้เราจ่ายเพิ่มจ่ายเพิ่มไปเมื่อกี้พอเรามาคืนรถเนี่ย
อ่ะ
ครับปุ๊บเขาเช็ครถเลยเอาใบไอใบที่เขาให้มาแฟ้มที่เขาให้มาแล้วเขาก็มาดูแล้วก็ขอ
เคลียร์รถเลย
receipt ว่าเราเติมน้ำมันไปเท่าไหร่
อ่า อ่า
ดูเสร็จปุ๊บเขาก็เช็ครถเรียบร้อยเราเดินเข้าไปเอาเขาเอา E R อี ที ซี card
ครับ
ไปไปปริ้นออกมาแล้วให้ดูว่าเท่าไหร่เมื่อกี้เราเติมไปเราเมื่อกี้เราจ่ายไป
อืม เราเท่าไหร่
ห้าพันสองร้อยยี่สิบ
อืมห้าพันสองร้อยยี่สิบเยน
ห้าพันสองร้อยยี่สิบเยนนะครับเยนก็ถือว่าถูกนะ
อืม
ไม่ไม่ได้แพงอะไรนะครับค่าทางด่วนทางด่วนของของ
เพราะระยะทางไกลนะใช่น้ำมันเติมไปเท่าไหร่
พันสองพันสามประมาณนี้
ประมาณนั้นเราวิ่งไปประมาณทักสองร้อยกว่าโล
ไฮบริด
เกือบเกือบสามร้อยประมาณสองร้อยห้าสิบโลโดยประมาณ
ใช่ ประหยัดนะ
แล้วส่วนใหญ่มันต้องประหยัดเดียเพราะเราวิ่งกันเต่ามากเลยอะ วิ่งกันเต่าสุดๆนะก็วิ่งไปกลับเนี่ยประมาณนี้ไม่เกินสามร้อยโลประมาณสองร้อยห้าสิบโลโดยประมาณทำความเร็วได้อยู่แค่แบบช่วงหนึ่งสั้นๆแค่นั้นเอง
เออตื่นเตาสุดๆนะ ครับ ครับผม
แต่เป็นการเดินทางที่เหนื่อย
อ่ะ
ระยะทางไปกลับเนี่ยอย่างที่บอกสองร้อยกว่าโลแต่เราใช้รวมๆแล้ว
อืม
น่าจะมีหกชั่วโมงอะ
มันชิวๆวันพอดีเรามาเสาร์อาทิตย์ด้วยถ้าเพื่อนๆไม่อยากรถติดแบบเรานะก็มา
โอ้โห ให้เลือกเดินทางวันธรรมดา
วันธรรมดา นะครับออกออกเดินทางจากโตเกียววันธรรมดาเนาะก็จะรถไม่ติดนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็
อ่า อ่าดีที่สุด
มีแค่นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆอ่ะ
อ่า ถือว่าภารกิจเราก็เสร็จสิ้นได้เห็นภูเขาไฟฟูจิแต่ไม่เห็นถึงยอดแค่นั้นเอง
ครับ ครับผม ถูกต้องก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่อยากเช่ารถขับเที่ยวในญี่ปุ่นนะครับผมก็ทำตามนี้ได้ง่ายๆนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเพราะขับด้านขวาเหมือนเรากดเหมือนเรามีบางข้อ
อ่า แค่ระวังต้องระวังให้มากขึ้น
ที่ไม่ที่ไม่เหมือนเราเท่านั้นเองนะครับเพิ่มความระวังเท่านั้นเองนะขับง่ายๆฮะไม่ไม่ได้ยากอะไรมีภาษาไทยบอกตลอดเวลาไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับคนที่ภาษาอังกฤษบอกเฮ้ยฉันไม่ภาษาอังกฤษอ่านไม่อ่านไม่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ใช่ อืม ได้เดี๋ยวนี้เพราะว่าคนไทยมาเช่ารถเยอะเพราะนั้นเอกสารภาษาไทยมีเยอะ
นะครับไม่ต้องกลัวผมก็ไม่ ผมก็ต้องอ่านภาษาไทยเหมือนกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับกับ
ใช่
Bumper to Bumper นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมแล้วเราจะไปที่ไหนเราจะทำภารกิจอะไรเดี๋ยวคอยติดตามนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ฝากติดตามกันด้วยฮะ สวัสดีครับ